เริ่มจากตัวเอง ชวนทั้งครอบครัวฝากฝังลูกหลานให้สืบสานต่อไป คุยกับคนสำคัญวันละครั้ง วันอังคารที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 คลิปชุดนี้ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันพูดคุยกันเป็นการภายในเฉพาะกับคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันเท่านั้น ใครยังไม่ใช่ยิ่งมีใจสกปรกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำอย่ามาตอแย แม้ผู้ก่อตั้งไม่เคยให้ราคาแต่มันทำให้เสียเวลาและน่ารำคาญ ส่วนใครที่ใฝ่รู้ด้วยใจเป็นกุศลจริงๆ ผู้ก่อตั้งขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง หวังว่าท่านจะติดตามฟังเรื่อยไป จนเข้าใจแจ่มแจ้ง แล้วเต็มใจมาร่วมกุศลเป็นคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันด้วยกันในที่สุด เมื่อถึงวันนั้นก็จะได้ไม่ใช่แค่มาแอบฟัง แต่จะเป็นคนสำคัญที่ผู้ก่อตั้งกำลังพูดคุยด้วยอยู่จริงๆ หากยังเคลือบแคลงสงสัย ถ้าเกี่ยวกับมูลนิธิสื่อตะวัน ก็มีลิงก์เว็บไซต์ให้เข้าไปศึกษาหาข้อมูล ตั้งแต่ความเป็นมาที่มาที่ไป ประวัติของผู้ก่อตั้ง โดยเฉพาะแนวคิดหลัก3ประการ ตลอดจนถึงสถานะปัจจุบัน เช่นบัญชีรับจ่ายรายวันเดือนปี ก็มีเปิดเผยเอาไว้อย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา ก็เข้าไปศึกษาให้เห็นกับตาตัวเอง อะไรที่เกี่ยวกับผู้ก่อตั้ง โบราณว่าอยากรู้จักใครให้ลึกซึ้ง ก็ดูหนังสือที่เขาอ่าน ดีที่สุด ก็ให้ได้อ่านหนังสือที่เขาเขียน นี่ก็เหมือนกัน แทบจะทุกคลิป ใต้คลิปนั้นก็มีลิงก์ให้เข้าไปดาวน์โหลดหนังสือ ที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันเขียนไว้ ให้เป็นสิ่งสำคัญหลังวันวางไว้ คู่กันกับมูลนิธิสื่อตะวันนั่นเอง เป็นไฟล์ PDF ดาวน์โหลดขึ้นมาอ่านผ่านมือถือได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว ก็แค่ดาวน์โหลดขึ้นมาอ่าน อ่านให้จบก็จะเข้าใจแจ่มแจ้ง ความประสงค์ของผู้เขียนก็คือให้ผู้อ่านเข้าใจตัวเอง เข้าใจโลก เข้าใจสรรพสิ่ง ด้วยจิตของตนจริงๆ จนพ้นกิเลสและกองทุกข์ พ้นความเกิดแก่เจ็บตาย ตามรอยพระอรหันต์ได้กันจริงๆ นั่นแหละ แต่ในทางอ้อมมันก็จะทำให้ได้รู้จักผู้เขียนอย่างลึกซึ้งถึงสปิริตจิตวิญญาณ คือลึกซึ้งที่สุดดังกล่าวนั้นอยู่แล้ว นั่นก็ดาวน์โหลดขึ้นมาอ่าน ทีนี้ <coughs> ถ้าบอกว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่าน อันเนี้ยก็มีทางลัดทางตรง ก็คือมาเจอหน้ากัน ตั้งแต่ได้รับใบอนุญาตให้จัดตั้งมูลนิธิสื่อตะวันมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย กว่า 7 ปีแล้วนี้ก็เคยนัดกันมาแล้วตั้ง 21 ครั้ง ครั้งที่กำลังจะมาถึงในปีพุทธศักราช 2568 นี้ก็เป็นครั้งที่ 22 ที่ 23 ที่ 24 ครั้งที่ 22 นัดกันที่ยอดเขาพระยาเดินธงลพบุรี เสาร์อาทิตย์ที่ 4 ที่ 5 มกราคม ครั้งที่ 23 นัดกันที่สวนจันทร์ปทุมธานีนี่เอง เสาร์อาทิตย์ที่ 10 11 พฤษภาคม ครั้งที่ 24 นัดกันที่น้ำตกวะภูแก้ว ทางขึ้นวัดป่าภูผาสูง สูงเนิน นครราชสีมา เสาร์อาทิตย์ที่ 15 16 พฤศจิกายน เท่านั้นแหละ แค่มาเจอหน้ากัน เห็นตัวเป็นๆกัน ถึงลูกถึงคน ทีนี้สงสัยอะไรก็สอบถามได้ แบบไม่ต้องเกรงใจกัน ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะตอบทุกคำถามของผู้ที่มาเจอกันอย่างนั้น ก็ได้พูดออกตัวเอาไว้อย่างนี้แทบจะทุกคลิปเรื่อยมา เพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้ คนที่มโนโมเมคาดเดาเอาเอง แล้วคาดเดาด้วยจิตที่เป็นอกุศลใจสกปรก เลยออกมาในรูปมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ กล่าวหาด่าทอผู้ก่อตั้ง ทั้งที่ตัวเองไม่เคยรู้จักได้อย่างไม่รู้สึกละอายตัว ประจานความงี่เง่าเขลาโง่ของตัวเองออกมาก็ไม่รู้สึกตัวกันมากเกินไป ก็เลยต้องพูดออกตัวกันเอาไว้อย่างนี้ทีนี้ก็กลับเข้ามาคุยเรื่องของพวกเราคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นศิษยานุศิษย์และหลานอาทั้งสองก็เป็นลูกศิษย์ของอาด้วย ก็เลยขอใช้สรรพนามว่าครูแทนผู้ก่อตั้งที่ฟังแล้วมันเข้าใจผิดได้ คือถ้าใช้คำว่าผู้ก่อตั้งเดี๋ยวจะพากันตีความว่าให้ความสำคัญแก่ตัวเองมากเกินไป เพราะในใจลึกๆนั้นต้องการให้ทุกคนเห็นความสำคัญของคนสำคัญเท่าเทียมกันหมด ผู้ก่อตั้งคือครูนี้ก็ไม่ได้สำคัญกว่าใคร สำคัญกว่าคนอื่นก็เฉพาะในแง่ของผู้ที่ได้ก่อตั้งเอาไว้ แต่ในแง่อื่นๆอาจจะน้อยกว่าผู้บุกเบิก น้อยกว่าผู้มาร่วมเป็นคนสำคัญในภายหลังก็ได้ คนสำคัญ 3,000 คนแรกที่เราจะเรียกว่าผู้บุกเบิก ก็เหมือนกัน คนสำคัญที่จะมาร่วมกุศลรุ่นหลัง จะกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านคนภายภาคหน้านั้นก็ตาม แต่ละคนสำคัญเท่าเทียมกันหมดไม่มีใครสำคัญมากน้อยกว่ากัน หรือถ้าจะมากจะน้อย ก็ขึ้นอยู่กับห้วงเวลานั้นๆ กิจกรรมที่ทำนั้นๆ เพราะนั้นกิจกรรมที่ทำตอนหลังบางอย่างอาจจะสำคัญยิ่งกว่าตอนที่ผู้ก่อตั้ง ได้ทำเอาไว้ด้วยซ้ำ ดังนั้นแม้เป็นคนสำคัญรุ่นหลังก็ยัง มีบางแง่บางมุมที่สำคัญกว่าผู้ก่อตั้งก็ได้ด้วย นี่คือความตั้งใจจริงๆอยากจะสื่อสารเอาไว้อย่างนี้ อะไรที่มันจะทำให้เข้าใจผิดเราก็เลี่ยงดีกว่า เช่นการใช้สรรพนามว่าผู้ก่อตั้งมันน่าจะ ทำให้เข้าใจผิดได้ก็ขอเลี่ยง แต่ที่มาใช้คำว่าครูอันเนี้ยเป็นกันเองที่สุด ก็ขออนุญาต ญาติมิตรและคนสำคัญทั่วไปที่ยังมีอยู่น้อยนิดนั้น ให้ ร่วม ใช้สรรพนามว่าครูไปพร้อมกับ ลูกหลานศิษยานุศิษย์ก็แล้วกัน สำหรับเรื่องที่เราจะ มาพูดกันวันนี้ตั้งเป็นกระทู้หรือหัวข้อเอาไว้ว่า เริ่มจากตัวเองชวนทั้งครอบครัว ฝากฝังลูกหลาน ให้สืบสาน ต่อไป คำว่าเริ่มจากตัวเองก็คือ ตัวเองนั่นแหละจะต้องเข้าใจในปณิธาน ของมูลนิธิสื่อตะวัน ว่ามันเกิดมาจากแนวคิด3ประการ คือสิ่งที่จะทำไว้ต้องเป็นประโยชน์สุขแก่ทุกชีวิต ทั้งมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ในหมู่มนุษย์ไม่จำกัดกลุ่มชนเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมใดๆในสรรพสัตว์ไม่จำกัดสปีชีส์ สิ่งที่จะทำไว้ต้องไม่รบกวนใคร แม้แต่ก่อความรำคาญให้ผู้คนก็ไม่ควร สิ่งที่จะทำไว้ต้องไม่ตกไปเป็นภาระของคนรุ่นหลัง คือทำให้ ไว้แล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นไปตั้งแต่รุ่นของเรา พอไปถึงคนรุ่นหลังเขาจะสืบสานต่อไม่สืบสานต่อมันก็จะดำรงคงอยู่เป็นประโยชน์สุขแก่พวกเขาไปตราบนิรันดรชั่วฟ้าดินสลาย นี่แนวคิดนี้มันเกิดมา ก่อน กว่าปณิธานหรือ กิจกรรมใดๆของมูลนิธิสื่อตะวัน คือเพราะมันเกิดแนวคิดนี่แหละมันจึง มาหาว่าอะไรที่จะเข้าได้กับแนวคิดนี้มากที่สุด มันก็เลยได้คำว่าธรรมชาติ ที่ทุกวันนี้ มนุษย์เรากำลังเข้าไป รบกวน ก่อให้ระบบนิเวศ หรือรังของตัวเองนั่นแหละมันกำลังจะพังพินาศไป ก็เลยเป็นนั้นว่า สิ่งที่เราจะทำเอาไว้ก็คือการรับใช้ธรรมชาติ กอบกู้ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ต่อสู้โลกร้อนโลกรวน ที่มันเป็น ภาระหน้าที่ของทุกคนบนโลกจะต้องร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้ว นี่พอเข้าใจมาได้อย่างนี้แล้วก็มาเห็นแนวคิดถัดไปของมูลนิธิสื่อตะวันว่าเราทำสิ่งที่ยากที่สุดในโลกด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดในโลก แล้วสิ่งนั้นมันก็ออกมาเป็นคืนแผ่นดินให้ป่าที่ไม่ใช่คืนป่าให้แผ่นดิน <laughs> ดังที่ได้อธิบายมาหลายคลิป คืนป่าให้แผ่นดินอย่างที่คนอื่นเขาทำนั้นมันคือการไปปลูกต้นไม้ ซึ่งมันยังยากอยู่ แต่ของเราแค่คืนพื้นที่ให้ต้นไม้ได้เกิดเอง ตามธรรมชาตินี้เรียกว่าคืนแผ่นดินให้ป่า นี่ก็ให้ตัวเองเข้าใจชัดเจนอย่างนี้ก่อน แล้วก็รู้ชัดต่อไปว่าสิ่งที่ครูขอไว้นั่นมันก็มีแค่สองข้อที่ขอกัน ข้อหนึ่งขอให้ร่วมกุศล คนละ1ไลค์1แชร์และ1บาททำได้ทุกวันก็เป็นคนสำคัญวันละบาททำได้ทันวันเดือนปีที่เรากำลังบุกเบิกกันอยู่นี้ก็เป็นคนสำคัญ 3,000 คนแรก ข้อ2ก็ขอให้มาร่วมสบตาดวงตะวันด้วยกันอย่างน้อยสักปีละครั้ง แบบฟรีสไตล์ไม่มีค่าใช้จ่าย วันนั้นมูลที่สื่อตะวันงดรับบริจาค ก็จึงมีเฉพาะแค่ค่ากินค่าเที่ยวส่วนตัวและส่วนครอบครัวของตัวเอง นี่ก็ให้รู้ว่าครูชวนอยู่แค่นี้เอง เพราะนั้นเริ่มจากตัวเองก่อนก็คือตัวเองก็ให้ทำสองข้อที่ครูขอนี้ให้ได้ก่อน พอตัวเองทำได้แล้วทีนี้ก็ชวนครอบครัว คือชวนภรรยาหรือว่าชวนสามี ทีนี้พอชวนครอบครัวได้แล้ว สุดท้ายก็ฝากฝังลูกหลาน นั่นก็คือเราก็เอาสิ่งที่เราทำไว้ให้เขาเห็นนี่แหละ บอกเขาต่อไปว่ามูลนิธิสื่อตะวันที่พ่อกับแม่เป็นคนสำคัญ นี้หวังว่าลูกหลานเหลนลืดลืดก็จะเป็นคนสำคัญ สืบสานต่อไป หรือตลอดไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ให้รู้ว่าสิ่งที่พ่อแม่พาทำตามที่ครูท่านพาทำนี้ ที่จริงมันเป็นสิ่งที่ดีงามจริงยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก เป็นสิ่งสำคัญจำเป็นและเร่งด่วนที่สุดในโลกที่เราควรจะภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ